เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
เรื่องราวของร้อยตรีสุดใจแย้มเกตทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 1 เริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2509 จากการเกณฑ์ทหารประจำการณร.1003 มหาดเล็กรักษาพระองค์ หลังจากจบการฝึกภาคสนามได้สมัครใจเข้าร่วมรบที่สาธารณรัฐเวียดนามในรุ่นจงอางศึก และได้ปะทะกับข้าศึกโดนระเบิดทำให้ขาขวาขาดใต้เข่าและได้ถูกส่งตัวกลับมารักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขามาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
พอจับได้ใบแดงก็เป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์อยู่ที่ร.1003ที่สะพานแดงก็เขาก็ประกาศว่าผู้ใดที่มีความประสงค์จะไปรบที่ประเทศเวียดนามก็ไปสมัครก็ฝึกอยู่ที่ร.21ชลบุรีประมาณ3เดือนที่ร.พล9อีก3เดือนก็เดินทางไปที่เวียดนามหลังจากนั้นเริ่มออกลาดตระเวนแล้ว แล้วผมตอนนั้นไปอยู่หน่วยเฝ้าระวังโดยรถ MEC ไอ้รถถังไอ้พุ่มเกาะไปได้ระยะหนึ่งก็เอาไปจียิงใส่ตู้มเลยผมก็ยังไม่รู้ตัวว่าขาขาดมันชาไม่รู้เรื่องหรอก
แม้ร้อยตรีสุดใจแย้มเกตจะได้รับบาดเจ็บสูญเสียอวัยวะจนกลายเป็นผู้พิการทุพพลภาพแต่เขากลับไม่ย่อท้อยังคงสู้ชีวิตต่อไปด้วยความภาคภูมิใจซึ่งในขณะเดียวกันนั้นช่วงที่เข้ารับการรักษาตัวได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยียนณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือครอบครัวแก่ร้อยตรีสุดใจแย้มเกตสร้างความปลาบปลื้มให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
7 วันที่โรงพยาบาลสนามส่งมารักษาที่พระมงกุฎได้ไม่ถึงอาทิตย์ในหลวงกับ พระราชินีมาเยี่ยมที่เตียงเลยตอนนั้นมาสมเด็จย่าก็มาใกล้ชิดเลยแล้วก็สมเด็จถามว่าเป็นห่วงอะไรไหมแล้วก็บอกว่าคุณแม่ป่วยอยู่ที่สุพรรณท่านก็ขอหมายเลขที่บ้านเลขเตียงที่สุพรรณประมาณสักบ่าย 3 โมงในวังมาบอกว่าคุณแม่อยู่บ้านจุฬาแล้วและคุณแม่เนี่ยพอเห็นหายวันหายคืนเลยหลังจากนั้นก็ไปฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานประมาณปี 15บรรจุเลยตอนนั้นอยู่แผนกบัตรผ่านศึกก็อยู่มาทั้งหมด32 ปี
หลังจากร้อยตรีสุดใจแย้มเกตได้เข้าฝึกอาชีพที่หลากหลาย และเข้าบรรจุเป็นพนักงานทำหน้าที่ทำบัตรจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้ว ในปีพ.ศ. 2517 ได้เข้าสมัครเป็นนักกีฬา ซึ่งมีความมุ่งมั่น ขยัน พยายามทำให้ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกมครั้งที่ 1 ณ เมืองเบปปุ จังหวัดโออิตะ ประเทศญี่ปุ่น และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส นับเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของนักกีฬาคนพิการของประเทศไทยและสร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยงานและประเทศอีกด้วยครับ
ตอนนั้นได้มีปองเป็นยังไงปี17ไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่น และช่วงที่ชิงนั้นจักรพรรดิญี่ปุ่นนะได้เสด็จมาชมการแข่งขันเนี่ยชิงเหรียญทองปรากฏว่าของเราได้เหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยเลยอ่ะ
นับจากร้อยตรีสุดใจแย้มเกตได้เป็นตัวแทนนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย ก็ได้กลับมาฝึกฝน พร้อมกับต่อยอดในการฝึกทักษะการเล่นกีฬาประเภทอื่นๆอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการกีฬายิงธนู กีฬาทุ่มน้ำหนัก กีฬาขว้างจักร กีฬากระโดดไกล และกีฬาลอนโบลิ่ง ซึ่งก็ได้รับรางวัลทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงอีกมากมายเลยทีเดียวครับ
หลังจากนั้นก็ไอ้ปิงปองเนี่ยนะว่างจากทุ่มน้ำหนักยิงธนูด้วยได้หลายเหรียญเลยอ่ะหลังนั้นก็เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาคนพิการเพื่อไปแข่งกับทั่วๆไปอ่ะ
จากความสำเร็จของร้อยตรีสุดใจแย้มเกต นักกีฬาคนพิการที่ต้องฝึกซ้อมอย่างยากลำบากกว่านักกีฬาทั่วไป บนเส้นทางกว่า 28 ปีทำให้เขาเป็นหนึ่งในแบบอย่างแห่งความสำเร็จ รวมถึงยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาคนพิการและคนทั่วไปได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเล่นกีฬา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองและครอบครัวครับ
คนพิการเนี่ยยังมีศักยภาพที่จะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าพิการแล้วไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ถ้าหากว่าชีวิตเนี่ยเราอย่าไปท้อ ถ้าต่อสู้ทุกอย่างอ่ะจะสำเร็จหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพกีฬาหรือประกอบอาชีพทำมาหากินถ้าเราสู้ใจเราถึงเนี่ยเราสามารถทำได้